ในคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคืนที่ประชาชนชาวไทยได้ทราบถึงการสูญเสียครั้งใหญ่ นั่นก็คือการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์นอกจากเป็นพระราชินีคู่พระทัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้ว ยังเป็นพระมารดาหรือแม่ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และอีกหลายพระองค์ในราชวงศ์จักรี เช่น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนาวรขัตติยราชนารี วันนี้นะครับ ทั้งเพจ Biz Galaxy Thai จะขออนุญาตนำเรื่องราวสั้นๆของพระองค์ท่าน มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จะขออนุญาตใช้คำธรรมดาธรรมดาเพื่อความเข้าใจง่าย หากคำพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ย้อนกลับไปภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศไทยของเราก็อยู่ในยุคที่กำลังฟื้นตัว โลกทั้งใบที่เพิ่งผ่านวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดแห่งมวลมนุษยชาติมา นั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นสงครามที่เลวร้าย และส่งผลกระทบไปทั่วโลก ทำให้ไทยในช่วงนั้นก็เจอปัญหาหลายอย่างทั้งภายนอกและภายใน ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง ที่ไทยต้องแบกรับ เนื่องจากไทยเป็นประเทศเล็กๆ ในช่วงสงครามประเทศไทยของเราเองก็ถูกญี่ปุ่นกดดัน ทำให้เราต้องเข้าร่วมสงคราม ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ภาวะสงคราม ประชาชนทุกข์ยาก ล้มตายจำนวนมาก รวมถึงปัญหาการเมืองที่ไม่ลงตัว มีการแย่งชิงอำนาจบ่อยครั้ง ซึ่งตอนนั้นตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ แปด แต่ในขณะนั้นพระองค์ทรงประทับอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตลอดช่วงสงคราม เนื่องจากท่านเรียนหนังสือที่นั่น และประเทศไทยการเมืองไม่นิ่ง และมีสงคราม ทำให้รัฐบาลเห็นว่าพระองค์ท่านควรประทับที่ต่างประเทศจะปลอดภัยกว่า และพระองค์เสด็จกลับประเทศไทยในเดือนธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และสวรรคตลงกระทันหันในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า การจากไปของท่านทำให้ครอบครัวท่านทรงเสียพระทัยมาก แต่ชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อ ทำให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์แทน เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี ประเทศไทยถือเป็นช่วงที่กำลังบอบช้ำจากสงครามโลกและปัญหาการเมือง เรียกได้ว่ายุคข้าวยากหมากก็แพง คอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมือง การเมืองก็ไม่หยุดนิ่ง แก่งแย่งชิงดี ประชาชนแทบหมดที่พึ่ง จึงทำให้ประชาชนคิดว่ามีสิ่งเดียวที่น่าจะพึ่งพาได้ นั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ สิ่งหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ยินและจำได้ดีก็คือ เสียงของชาวบ้านที่พูดขึ้นมาขณะที่พระองค์ ประทับรถเสด็จไปยังสนามบิน เพื่อจะกลับไปเรียนต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เสียงชาวบ้านผู้นั้นขึ้นพูดขึ้นว่า ในหลวงอย่าละทิ้งประชาชน ซึ่งในตอนนั้นพระองค์ไม่ทรงทราบว่าเป็นเสียงของใคร เนื่องจากประชาชนที่มารับเสด็จมีเยอะมาก และต่างคนต่างวิ่งตามรถพระที่นั่ง แต่เสียงที่พูดว่าในหลวงอย่าละทิ้งประชาชน ก็เป็นเสียงที่ในหลวงจำฝังใจ และทรงคิดถึงตลอดเวลาที่เรียนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งตอนนั้นพระชนมายุท่านเพียงแค่ สิบแปด ปีกว่าๆเท่านั้นเอง อายุยังไม่ สิบเก้า บริบูรณ์เลย พระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านเคยตรัสไว้ว่า ตอนในหลวงขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ ท่านกลัวมาก เพราะอายุอย่างน้อย แต่ต้องมารับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และตอนนั้นประเทศไทยก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ปฏิวัติสยามมาเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง แล้วในหลวงกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระองค์ท่านรู้จักกันได้ยังไง เรื่องนี้คงต้องย้อนกลับไปภายหลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ก็เสด็จกลับไปเรียนต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คืออีกสองปีต่อมา ในหลวงพระองค์ก็เสด็จไปยังกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนั่นเองที่ทำให้พระองค์ทรงได้พบกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ซึ่งเป็นธิดาหรือลูกสาวของหม่อมเจ้านักขัตรมงคล กิติยากร และหม่อมหลวงบัวกิติยากร เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศส
ซึ่งหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์พระองค์พระราชสมภพหรือเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือราวสองเดือนหลังจากการปฏิวัติสยามเกิดขึ้น และภายหลังจากการปฏิวัติสยาม หม่อมเจ้านักขัตรมงคล ก็ทรงลาออกจากราชการทหาร แล้วย้ายไปรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศแทน ในตำแหน่งเลขานุการเอกประจำสถานทูตสยาม ณ กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในขณะนั้นประเทศไทยยังคงเป็นประเทศสยาม แต่ในขณะนั้นหม่อมหลวงบัว กิติยากร ซึ่งเป็นคู่ชีวิตของท่านไม่ได้ไปอยู่วอชิงตันด้วย เนื่องจากทรงตั้งครรภ์จึงยังคงได้อยู่ยังประเทศสยาม และหม่อมบัวก็ให้กำเนิดธิดาคือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร หรือที่เรารู้จักกันในพระนามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
แต่ชีวิตพระองค์ก็ไม่ได้ราบรื่นมากนัก เนื่องจากพระบิดาและพระมารดาของหม่อมสิริกิติ์ต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อยครั้ง ทำให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ต้องอาศัยอยู่กับพระญาติในสยาม ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หม่อมเจ้านักขัตรมงคลก็กลับมาสยาม จึงทำให้ท่านได้อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่อีกครั้ง ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง หม่อมเจ้านักขัตรมงคลก็เสด็จกลับไปดำรงตำแหน่งอัครราชทูตในยุโรป โดยครั้งนี้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ก็ตามเสด็จพ่อไปด้วย ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียง สิบสาม พรรษา จนกระทั่งปี สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หม่อมเจ้านักขัตรมงคลก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศส ขณะนั้นเอง ในหลวงได้เสด็จจากสวิตเซอร์แลนด์มายังกรุงปารีส และได้พบหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ และหลังจากนั้น พระองค์ทั้งสองจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาเรื่อยๆ และทั้งสองพระองค์ก็ทรงราชาภิเษกสมรสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมพระราชกรณียกิจในเวลาต่อมา
พระราชกรณียกิจที่สำคัญ เช่น การเสด็จเยือนต่างประเทศ เป็นที่แน่ชัดว่า ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกกำลังฟื้นตัวและอยู่ในภาวะสงครามเย็น ประเทศไทยเองอยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งไทยในขณะนั้นเป็นเพียงประเทศเล็กๆ สิ่งที่เรามีในตอนนั้นมีเพียงวัฒนธรรมที่สวยงามและทรัพยากรธรรมชาติ ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีธุรกิจใหญ่โต ไม่มีแสนยานุภาพกองทัพที่โชว์ชาวโลกได้ ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์มองเห็นว่า สิ่งที่เราจะนำไปโชว์ต่างชาติได้นั่นก็คือ เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย ทำให้การเสด็จเยือนต่างประเทศของพระองค์ พระองค์จึงมักจะฉลองพระองค์แบบผ้าไหมไทยที่ออกแบบมาอย่างดี การเสด็จเยือนต่างประเทศ ไม่เพียงแค่การไปเจริญสัมพันธไมตรีเท่านั้น แต่ยังนำเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้ ทำให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนา แต่เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยศิลปะ มีวัฒนธรรมที่สวยงาม และมีอารยะ ทำให้สื่อต่างประเทศต่างยกย่องพระองค์ว่า เป็นราชินีที่งดงามที่สุดในโลก และเป็นเจ้าแห่งวงการแฟชั่นเลยทีเดียว
การส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นที่แน่ชัดว่าพระองค์ทรงส่งเสริมเรื่องศิลปาชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนตามจังหวัดต่างๆ ให้มีรายได้ และอนุรักษ์งานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านของไทย พระองค์ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ของบ้านๆกลายเป็นสิ่งของมีมูลค่ามหาศาลได้ สรุปก็คือ พระองค์ส่งเสริมงานฝีมือชาวบ้าน ให้กลายเป็นสินค้า สร้างรายได้ทำให้ชุมชนแต่ละจังหวัดมีเอกลักษณ์ และมีสินค้าท้องถิ่น สมัยก่อนคนไทยจะรู้อะไรก็จะรู้เฉพาะถิ่นตนเอง ไม่รู้โลกภายนอก ชุมชนชนบทก็อยู่ไปวันๆ ถนนหนทางไม่มี ไม่มีโอกาสเห็นโลกภายนอก พอพระองค์เสด็จเยี่ยมเยือน ก็ทำให้พระองค์นำความเจริญเข้าไปให้ ทำให้เกิดถนนหนทาง และสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นตามจังหวัดต่างๆ อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน และพระองค์ก็ทรงตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปทั่วทุกหนแห่งเพื่อช่วยส่งงาน สรุปได้ว่าสมัยก่อน คนป่าเขา ชนบท ไม่เคยเห็นสูท ไม่รู้จักคำว่าแต่งตัวดีคืออะไร เมืองคืออะไร ไม่เคยเห็นโลกภายนอก พอในหลวงกับพระราชินีเข้าไป ก็ทำให้ชาวบ้านมีแรงบันดาลใจ อยากแต่งตัวดีมากขึ้น อยากพัฒนาตัวเอง คนในเมืองนำความเจริญไปชนบท ชนบทเข้ามาในเมือง สร้างชีวิตใหม่ บางคนก็เติบโตเป็นเศรษฐี เปิดบริษัทหางานให้คนไทยทำ ทำให้ประเทศไทยมีความเจริญตราบจนทุกวันนี้ และคุณคิดว่าประเทศไทยควรพัฒนาไปทางไหนต่อดี มาร่วมพัฒนาประเทศไทยกับบทความดีๆ และสารคดีออนไลน์ได้ที่ Biz Galaxy Thai